านก่อนนั่งกรรมฐาน พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณอุปัชฌาย์อาจารย์ พระคุณอาจารย์เจ้า ผู้ให้กรรมฐาน ณ โอกาสนี้ ข้าพเจ้าจะได้เจริญวิปัสสนาเพ่งฌานกรรมฐาน เพื่อทำให้แจ้งในทุกนี้ เพื่อตัดขาดจากกระแสวังวนแห่งทุกข์ ข้าพเจ้าจะเพ่งตั้งสติดูความคิด จับความคิดทั้งอารมณ์อยู่ด้วยความไม่ประมาท ขอเดชะ ด้วยกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำมาแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติ จะเป็นแสนชาติก็ดี หมื่นชาติก็ดี พันชาติก็ดี ร้อยชาติก็ดี สิบชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ขอมหากุศลส่วนนั้น จงรวมกันลงมาเป็นตบะ เดชะ เป็นพลวะปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ขอให้ข้าพเจ้า จงบังเกิดมีปัญญาญาณ มีประจิตอย่างรู้ เข้าสู่กระแสพระนิพพาน ณ กาลบัดนี้เทอญ คำแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัทธาโหนตุ สุขชีวิโน ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหรันตุ ขอจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทอญ กะตัง ปุญญพลัง ไมหัง สัพเพ ภาคี ภวันตุเต ขอปวงสัตว์ทั้งหลาย สัตว์บก สัตว์น้ำก็ดี สัตว์มีปีก ไม่มีปีกก็ดี สัตว์สองเท้า สี่เท้าก็ดี สัตว์เท้ามากเท้าน้อยก็ดี สัตว์เลื้อยคลานก็ดี ผีไม่มีญาติ ภูตผีปีศาจ เปรตอสุรกาย ผีกายทิพย์ กายหยาบ กายละเอียด โอปปาติกะ สัมภเวสี ผีบังบด ผีลับแล พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ผีเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าภูเจ้าผา เจ้าถ้ำเจ้าเหว ภูมิเทวดา รุกขเทวดา วิหารเทวดา อากาศเทวดา จอมปลวกเทวดา ปฐวีเทวดา เทพบุตรเทวดา พระอินทร์พระพรหม พระยายมบาล ท้าวโลกบาลทั้งสี่ เบื้องล่างตั้งแต่อเวจีมหานรก เบื้องบนถึงชั้นภวัคคพรหม ตลอดผู้มีพระคุณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร บิดามารดา ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา ลูกหลานญาติมิตร ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดี จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วในวันนี้ หากท่านตกทุกข์ ขอให้ท่านพ้นทุกข์ หากท่านมีความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดเท่าถึงมรรคผลนิพพาน ทุกทุกท่านด้วยเทอญ จากสาวกโลกอุดร ธมมฺปาโล